พันจะซื้อองุ่นไปกิ๋นนะวันนี้นะ เฮ้ นี่ นี่ โอ้โห 아빠, 나 카메라 조금.
뭐? 뭐, 사진 찍어?
네, 감사합니다. <laughs> เอ้ย 이뻐. เจ้า องุ่นอย่างงามเลย ว้าว ดูเจ้า เข้ามาขอซื้อองุ่นเปิ้น กิโล 10,000 วอน เจ้า โอ้ ยังงามเลย อันนี้ห่อถุงเรียบร้อยแล้วเจ้านี่นะ ห่อถุงเรียบร้อย ยังหลาย ปู๊นแม่นหมดอะเจ้า นี่ <laughs> สวนเปิ้นก็อยู่ใก้ฟาร์มตี้สุพรรณทำงานนะเจ้า วันก่อนก็หันคนเข้ามาซื้ออยู่นะเจ้า พันก็เลยมาขอซื้อเปิ้นวันนี้นะ <laughs> ปามาผ่อองุ่นเจ้า พันจะซื้อองุ่นไปกิ๋นนะวันนี้นะ ขี่รถไก๋ตลอด แต่บ่ได้อันมาซื้อกิ๋น วันนี้ก็เลยเข้ามาถามต๋าเปิ้น ต๋าเปิ้นว่ากิโล 10,000 วอน เปิ้นว่านะ เนี่ย สุพรรณอยู่ใก้นี่พอดี เดี๋ยวหาหมดจะมาซื้อกัน อันนี้ห่อเรียบร้อยแล้วเจ้า นี่นะ <laughs> โอ้ คุณตาเลือกเก็บ นี่ คุณตาเลือกเก็บ อันนี้ยังหน่วยน้อยอยู่ อันนี้ยังหน่วยน้อยอยู่ ในมุ้งนี่เย็นเย็น เพราะว่าเปิ้นมีผ้าแบบนี้อะเจ้า เนี่ยเจ้า ผ้าสำหรับหมุน เอ้ย ดูคุณตาตัด <laughs> ตาเปิ้นตัด องุ่นตี้สุพรรณซื้อนี่นะเจ้า ถ้าเป๋นเงินไทยก็ตกประมาณ 200 กว่าบาทเจ้า ต่อ 10,000 วอนนะ วันก่อนพันไปกาดว่าจะซื้อผลไม้ พันก็บ่ได้ซื้อเลยเจ้า เพราะว่าพันกึ๊ดแล้วว่าจะมาซื้อองุ่นของต๋าเนี่ยเจ้าไปกิ๋นนะ เปิ้นมาตึงวันนะเจ้า มาสวน มาอยู่แต่สวนแว่เจ้าต๋านี่นะ ถ้าจะมีความสุขเนาะเจ้าเนาะ หันองุ่นเต็มต้นจะนี่นะ <laughs> เจ้า เสร็จเรียบร้อย เปิ้นก็จะมาจั่งกิโล โอ้ 감사합니다. <laughs> โอ้ อย่างงาม อันนี้ก็แม่นเจ้า นี่ก็แม่น อันนี้เปิ้นปลูกใหม่เจ้านี่นะ อันนี้เปิ้นแป๋งใหม่ โอ้ แม่นหมดเจ้านี่ อย่างงามเลย เปิ้นปลูก เนี่ยเจ้าก็ก่ำลังแต่ง ตัดแต่งกิ่ง นี่ก็เริ่มมีหน่วยแล้วเจ้านี่ โอ้ อย่างงามเลยเปิ้นเนี่ย ตัดแต่งกิ่งหื้อหน่อมันออก <laughs> อันนี้ก็กั๋นแมงเนาะ อันนี้ก็ต้นงาขาวนะเจ้า เวลาเปิ้นเกี่ยวเปิ้นก็จะมัดแล้วก็ตากแห้งไว้จะเนี่ยเจ้า เดี๋ยวเปิ้นก็จะตอยเอาเมล็ดมันเนาะ อาป้า นี่ตกกะแท้
이제 여기서 내년에 많이 나와.
อ๋อ
작년에 심었는데.
나중에 없어. 또. <laughs> 네, 감사합니다. นี่ก็งาเจ้า <laughs> เม็ดงา 감사합니다. ขอบคุณตี้เข้ามาติดต๋ามรับชมนะเจ้า ขอหื้อมีความสุขกับก๋านชมคลิปเน่อ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อสุพรรณตวยนะเจ้า ขอบคุณนักๆ หลายๆ เจ้า